สวัสดีครับ วันนี้มีพัสดุมาส่งนะครับ กล่องใหญ่มากๆเลยฮะมาแกะดูกันครับว่าข้างในคืออะไร และข้างในก็คือชุดหม้อกระทะของนามิโกะเคสเมเกอร์นะครับ เป็นกระทะที่ดีไซน์สวยมาพร้อมฝาปิดนะครับ ใช้ได้กับเตาทุกประเภทเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจผมจะแปะลิงก์ไว้ที่หน้าโปรไฟล์นะครับ และสำหรับลูกค้าที่มาจากช่องผมนะครับ เพียงใส่โค้ดที่ปรากฏอยู่หน้าจอนะครับ ก็จะได้รับส่วนลด 5%ทันทีเลยครับ และในวันนี้นะครับผมจะนำชุดหม้อชุดกระทะของนามิโกะนะครับมาทำอาหารกันครับ เมนูวันนี้ก็จะเป็นเบอร์เกอร์ครับผม อันดับแรกเรามาเตรียมหมูกันก่อนนะครับ ในส่วนของการปรุงหมูเบอร์เกอร์ผมก็จะใส่พริกไทยขาวพริกไทยดำแล้วก็ตามด้วยหัวหอมใหญ่บดครับ เตรียมหมูเสร็จแล้วก็เอาหมูลงกระทะได้เลยครับผม ในขั้นตอนนี้ผมก็จะกดหมูให้แบนครับ ระหว่างรอหมูของเราสุกก็มาเตรียมขนมปังกันเลยครับนำขนมปังเบอร์เกอร์มาผ่าแล้วก็ทาด้วยเนยครับ แล้วก็ไปย่างในกระทะได้เลยฮะ หลังจากนั้นก็มาเตรียมผักนะครับ แล้วพอทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยก็เอามาประกอบร่างกันได้เลยครับ ในส่วนของการจัดเบอร์เกอร์ก็เป็นการจัดครั้งแรกนะครับ วางชิ้นไหนผิดตำแหน่งก็บอกได้นะครับ ส่วนมันบดกับน้ำกีวีก็เป็นแบบสำเร็จรูปนะครับ ฉีกซองผสมน้ำทานได้เลยครับ แล้วก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เบอร์เกอร์ของผมทำครั้งแรกเป็นยังไงบ้างครับ หน้าตาพอได้ไหมครับผมทำกินเองชิ้นใหญ่สะใจมากครับ กินไปก็เลอะไปครับผม